สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ คลิปนี้บอกเลยว่าผมเอารถนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ทั้ง 3 คันตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตัวหน้า Gen 3 Minor Change นะครับ แล้วก็ขยับมานะครับเป็นตัว Gen 3 ตัวนี้บางคนบอกว่าเป็น Gen 4 อยู่ที่คนเรียกเลยนะ อันนี้เครื่องยนต์ 1NZ นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ 2NR ฝาขาว มันต่างกันเยอะไหมนะครับ กับราคา 200,000 กว่าบาทกับ 300,000 กลางๆแบบนี้นะครับ ต่างกันเนี่ยเป็นแสนแสนกว่าๆคุ้มไหม ต่างกันเยอะไหมนะครับ แล้วสามารถทำอะไรตกแต่งหรือว่าทำอะไรที่มันคล้ายคลึงกันได้บ้างเนี่ย อย่างหรือนี่ตัวอย่างรถผมเอามาให้ดูได้คลิปนี้นะวันนี้วันอาทิตย์ นะครับ เซลล์หยุดเยอะก็เลยทำแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวมาจอดรีวิวให้ดูกันนะ ทุกอย่างเลยคลิปนี้มีคำตอบเลยนะครับ สาย วีออสทั้งหลายนะครับ กดติดตามกด Subscribe ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดแต่ละคันเนี่ยบุคลิกแต่ละคันเนี่ยเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สาย วีออสมือสองทุกคนเลย ที่กำลังตามหารถ วีออสมือสองอยู่นะตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังรับทราบแล้วก็มาขายด้วยนะ แล้วก็มาบอกให้ดูด้วยนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานจริง ว่าราคาที่มันแตกต่างกันเป็นแสนเนี่ย มันได้อะไรขึ้นมาเยอะไหมออปชั่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับพละกำลังเครื่องยนต์นะครับ หรือเรื่องอะไรที่มันถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์แตกต่างกันไปบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากๆ เพราะว่ามวยคู่นี้ที่เอามาให้รับชมเนี่ย นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์โดยเฉพาะนี่คลิปนี้เป็นไงคุณผู้ชมนะครับ คันนี้คันแรกครับ นะเป็นเครื่องยนต์ 1NZ ฝาดำ นะที่ทุกคนคุ้นชินกับรหัสเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นคันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นเครื่องเดียวกับไอ้คันรถผมคันน้ำเงิน เครื่องเดียวกันนะครับ แล้วก็ วีออสเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ขึ้นมาโดยใช้บอดี้เดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นตัวนี้เป็นตัว 2NR ฝาขาวเกียร์ CVT บางคนก็เฮ้ยได้เกียร์ CVT บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเกียร์ CVT เนี่ยปัญหาข้อเสียมันเยอะ นะครับนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมที่เราเคยได้ยินกันมารับทราบกันมานะคลิปนี้เหมาะมากนะสำหรับมือใหม่แล้วก็บางคนที่ยังไม่รู้นะก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันแบบโดยละเอียด นะครับ อย่างแรกก่อนเรื่องราคาก่อนคันนี้ปี 15 นะครับปี 15 นะครับตัว J เลย นะผมขายอยู่ 220,000 นะครับขยับมากันนิดนึง นะครับเป็นปี 21 นะครับหรือไม่ก็เป็นปี 20 เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 369,000 หรือไม่ก็ 389,000 แบบนี้ นะครับราคาบวกลบกันแล้วต่างกันเยอะ นะครับแสนกว่า นะครับแสนกว่าบาทคุณผู้ชมนะครับ นะแสนโอ้เยอะเลยนะครับทุกคนก็ลองคิดดูว่ามันคุ้มไหมนะครับกับเงินที่ต้องจ่ายไป นะครับอันนี้คือเรื่องของราคาก่อน นะครับรถต่างกันประมาณ5ปี นะต่างกัน5ปีราคา หายกันราคาแบบ ต่างกันประมาณแสนกว่าบาท นะครับอันนี้คือข้อ1มวยยกแรก นะครับมวยยกแรกนะครับ2ล่ะ เอาอะไรดีภายในก่อนไหมก่อนที่จะมาดูเรื่องเครื่องยนต์ภายในต่างกันเยอะไหมเดี๋ยวผมพาดู นะครับซึ่งแน่นอนถามว่าต่างไหมต่างเรื่องออปชั่นแต่ถ้าทุกคนไม่ได้ซีเรียสสามารถไปติดตั้งอย่างอื่นเพิ่มเติมเองได้นะครับเนี่ยดูครับอันนี้คือตัว J ตัวเริ่มต้น นะครับภายในเป็นแบบนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยอย่างแรกเลยคือเบาะผ้าเลย นะเบาะผ้าธรรมดาเลยทั่วไปเลย นะครับแล้วไงต่อนะครับพวงมาลัยครับ ธรรมดาอีกโหเชยมากไม่มีปุ่มอะไรให้กดเลยถูกไหมอันนี้2นะครับ3ครับจอกลางครับไม่มีอีกโอ้โหวิทยุอะไรเนี่ยจอก็ไม่มีบลูทูธก็ฟังไม่ได้ นะครับไม่มีจอดูหนังดู YouTube ดู Netflix หรออันนี้3จุดแล้ว นะครับที่แตกต่างกันนะครับส่วนที่เหลือบอดี้ภายในความกว้างความจุเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างทุกประการนะครับจอเรือนไมล์เหมือนกันไหมเหมือนกันครับเป็น3ช่อง นะครับตัวรองท็อปหรือว่าตัวเริ่มเนี่ยเรือนไมล์จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันคือเหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีที่แตกต่างอีกนิดหน่อยก็คือเป็นพวกสีภายในแค่นี้ครับ นะสีข้างๆสีด้านข้างแค่นั้นแล้วก็เรื่องของระบบแอร์ ประมาณนั้นเรื่องของออปชั่นต่างกันแค่นี้ประมาณ4จุด นะครับจำให้ดีนะ1เบาะ2พวงมาลัย3จอกลางนะครับ4ระบบแอร์ ต่างกันตรงนี้ กับเงินหายไปประมาณแสนกว่าบาท นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คันนี้ต่อ นะครับสองคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับตัวมิดรองท็อปนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับเปิดมาปุ๊บโอ้โห นะครับตามยุคตามสมัยครับตามปีรถคันนี้ปี 21 389 นะครับ389ดูเบาะครับ เป็นไงเบาะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะแต่เป็นเบาะทรงเบาะเนี่ยทรงตัวเดิมนะทรงเบาะทรงเดิมแต่เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเรียบร้อยหนึ่งนะสองพวงมาลัย multifunction ครับนี่มีมาให้คุณแล้ว นะครับสามครับจอกลางมีมาให้คุณแล้วค่ะนี่นะของเดิมโรงงานนะครับมีมาให้แล้วแล้วก็ระบบแอร์มีมาให้เห็นไหม เนี่ยต่างกันประมาณ4จุด เงินแสนกว่าบาทนะครับแต่ลูกค้าเลือกได้นะผมตอบก่อนนะผมไม่ได้อคติหรืออะไรนะครับผมสาย วีออสอยู่แล้วนะครับผม ที่ผมมีเนี่ย วีออสเนี่ยนะหน้าเนี้ยผมมีประมาณ 40-50 คัน นะครับผมมีทั้งตัวเครื่อง 1NZ แล้วก็ตัว 2NR ผมมีให้ครบทุกสเปค ผมขายได้ทุกรุ่นนะครับมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป นะครับแต่ถ้าคือโจทย์เนี่ยถ้าผมสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยก็คือ1ฮะถ้าคุณเนี่ยต้องการความประหยัดเงิน ในกระเป๋า ควรอยากผ่อนชิวๆผ่อนถูกๆดูแลง่ายนะครับเดือนหนึ่งจ่ายค่างวดไม่ต้องสูงเหลือเงินไว้กินเหลือเงินไว้ใช้เติมน้ำมันไปเที่ยวได้ก็เอาตรงนี้ นี่อันนี้ปัจจัยหลักก่อนนะเพราะคุณต้องจ่ายเงินให้เขาในทุกเดือนถูกไหมนะครับอันเนี้ยเรทผ่อนเนี่ยเฉลี่ย 4,000 กว่าบาท 5,000 นะ 4,000 กว่าบาท 5,000 นะครับ1เลย2นี่ครับขยับมานี้เรทผ่อนประมาณ 7,000 ค่าคันนี้นะ 389,000 ถ้าเราออกรถแบบ0 บาทหรืออะไรแบบเนี้ย นะครับมันจะตกเฉลี่ยเดือนหนึ่ง ประมาณ 6,000 ปลายๆถึง 7,000 นะครับก็ต่างกันประมาณบวกลบเนาะ 2,000 บาท นะครับ 2,000 บาท ทำอะไรได้บ้างอ่ะก็เยอะนะ 2,000 บาทคูณเข้าไปสินะครับมันก็เยอะอันนี้คือสำหรับคนที่ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ต้องการได้รถปีใหม่ นะมีกำลังผ่อนนะครับอยากจะได้หน้าใหม่ไปเลยจัดแบบนี้จบครับตอบโจทย์1ครับ นะ2นี่ครับ2นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะขอให้รถไว้ใช้ แบบนี้ตอบโจทย์ครับ ถูกไหมตอบโจทย์เลยนะครับแล้วยังไงล่ะแต่หน้ามันต่างกันนี่คุณผู้ชมถูกไหมนี่ผมให้ดูตัวอย่างเฮ้ยน้อง คุณวุฒิคุณพูดแบบนี้ได้ไงหน้ามันต่างกันเห็นไหมเนี่ยอันนี้มันหล่อกันเยอะมากเลยแล้วดูอันนี้ฮะไม่หล่อเลย นี่ครับหน้าดูเฉมๆด้วยซ้ำถูกไหมบางคนคิดแบบนี้ นะครับคุณจะบอกให้ครับคุณผู้ชม ทุกอย่างเหมือนกันโครงสร้างเหมือนกัน นะฝากระโปรงใช้ตัวเดียวกันได้นะครับลูกค้าสามารถเอาหน้ากับตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้ได้ นะมันก็จะเป็นแบบของผมเนี่ยผมพาดูตัวอย่าง นะครับอันนี้ผมเป็นตัวปี14ตัว15นะเนี่ยเป็นลูกเดียวกับตัวนี้เลย นี่ครับภายในไม่มีอะไรเลยแต่เราสามารถทำเพิ่มได้นี่ดูครับ นะเราตรงเนี้ยเดี๋ยวนี้บอกให้ยุคนี้เขามีที่ทำนะครับ เกือบจะทุกอู่เลยก็ว่าได้นะที่เขาเอาตัวกันชนหน้าแล้วก็ตัวไฟนะมาใส่กับตัว วีออสตัวเริ่มต้นแบบนี้ได้เนี่ยก็จะออกมาหล่อเลยเห็นไหมหน้าตาเหมือนตัวท็อปเลยหน้าตาเหมือนตัวปี19 20 21 22เลย นะแต่จริงๆมาเป็นคนละปีกันเลยนะ คนละปีกันเลยนะครับแต่มาใส่ด้วยกันได้ครับ แล้วยังไงต่อครับภายในเหรออ่ะมาดูภายในที่แรกให้ดูเป็นยังไงครับ พวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับแล้วก็จอกลางอะไรก็มีนู่นนั่นไม่มีนี่ฮะเงินแสนกว่าบาทเรามาทำแบบนี้เพิ่มได้ นะครับไปติดจอทำพวงมาลัยตรงนี้ผมสั่งมา 1,000 กว่าบาท นะครับ นะนี่ออปชั่นเยอะกว่าตัวที่มันอัปเกรดมาอีกนะครับเนี่ยนะรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้ นะครับถ้าเป็นอันนู้นได้แค่เพิ่มเสียงลดเสียงเห็นไหม นะเพิ่มเสียงลดเสียงย้ายขึ้นคือคุณสามารถทำเองได้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็จอกลางเนี่ยเราติดเพิ่มได้เห็นไหมคุณผู้ชมใส่ขนาด 10 นิ้ว ออปชั่นขนาดจอนะครับออปชั่นเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกเล่นนะครับ CPU RAM เราสามารถเลือกได้เลยในท้องตลาดมีหลากหลายราคาครับไม่ได้แพงเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับเงินแสนกว่าบาท นะแลกกับการที่คุณผ่อนถูกขึ้นอ่ะคุณก็จะมาทางนี้ นะสามารถอนาคตมีเงินมีงบประมาณก็ตกแต่งได้นะพวกนี้ราคาไม่ได้แพงครับโตต้าอะไรถูกหาง่ายมีซ่อมได้ทุกอู่นะครับ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับคลิปนี้ นะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าทุกคนเลยที่กำลังลังเล หรือกำลังแบบ คิดคำนวณอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะครับ จะเอายังไงดี จะเพิ่มเงินไปเลยไหมนะอีก 2,000 กว่าบาทนะ6 ปี 7 ปี นะครับ คุ้มไหมกับการที่ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้นะก็ประมาณนั้น นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องเครื่องยนต์กัน นะ นี่คลิปนี้นานนิดนึงนะครับ แต่ได้ รายละเอียดนะครับ เรื่องความรู้นู่นนี่นั่นเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้แบบ เอาแบบบ้านๆนะเข้าใจกันง่ายเนาะเพราะผมเองใช้รถวีออสเหมือนกัน แล้วก็ใช้ตั้งแต่ตัว Gen 1เลยด้วยซ้ำ นะครับ ก็เลยสามารถให้คำตอบและเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ อ่ะมาดูเรื่องเครื่องยนต์สเปคเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ก่อนเลย 1NZ นะครับ เครื่องตัวนี้ ในท้องตลาดนะครับ ในเชียงกงมีเยอะมากนะครับ เพราะว่า1NZ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ เป็นรถเอาก่อนอันดับแรกก่อน รถ Vios เนี่ยเป็นรถที่คนใช้เยอะ นะครับอะไหล่มือสองมันเลยเยอะตาม พอเยอะตามแล้วยังไงต่อครับ ราคามันเลยถูก นะครับ คือ มันเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องคิดง่าย ๆ เลยนะรถรุ่นนี้เป็นรถตลาดขายดีขายบ่อย นะพอรถเยอะขายเยอะเครื่องยนต์อะไหล่ก็เยอะตาม นะครับ ฉะนั้นหากคุณมีปัญหาชิ้นส่วนตรงไหนที่มันจะต้องเปลี่ยนต้องทำ ต้องซ่อม นะครับหนึ่งซ่อมง่ายสองถ้ามันจะเปลี่ยนเลยก็อะไหล่เยอะครับ หาง่ายนะนี่คือข้อดี นะครับ แล้วก็ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้คืออะไรหนึ่งครับ ถ้าคุณมองหาเรื่องความแรง ออกตัวพุ่งๆ ขับสนุก เครื่องเกียร์ทนทานต่อยอดได้ครับ ถ้ารู้ว่าเป็นคนแบบ ขับรถซิ่งอยู่นะ ขับแบบขับรวดเร็ว นะครับ ชอบเร่งมันๆแซงมันๆนะครับ ใส่ท่อหนึ่งใบเสียงเล้าๆขับมันๆนี่ พวกนี้ตอบโจทย์คุณได้ 1NZ รหัสนี้คุ้มค่าครับ นะ อันนี้คือคุ้มค่าอย่างแน่นอนก็จะเป็นแบบประมาณนี้ นะครับ แล้วเกียร์ล่ะ เป็นเกียร์เฟืองนะครับ คันนี้เป็นเกียร์เฟือง 5 สปีด นะครับ ก็คือเสียงเขาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเกียร์ยกตัวอย่างนะครับ ผมทำให้ดู นะจะมีการเปลี่ยนเสียงแบบนี้ จะมีการเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยนะครับ5เกียร์ก็5 สปีด อย่างนี้ นึกภาพออกใช่ไหมอันนี้ผมพูดแบบง่ายๆนะครับพูดแบบง่ายๆนะครับและตัดมาตัวนี้ล่ะ ตัดมาตัวนี้นะครับ เกียร์ CVT เครื่องยนต์รหัส 2NR ฝาขาวนะครับถ้าเราพูดถึงแรงม้าอ่ะเข้าใจครับแรงม้าจริงๆอันนี้จะได้เยอะกว่านิดหน่อย นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงในอนาคตเรื่องการต่อยอดเรื่องของราคา จริงๆอันนี้มันจะสูงกว่าอันนี้นิดหน่อยนะ สูงกว่ากันนิดหน่อยเรื่องของตัวเครื่องนะส่วนเกียร์ล่ะส่วนเกียร์แน่นอนครับอันนี้เกียร์ถูกกว่านะผมเคยยกเกียร์เปลี่ยนเล่นอยู่นะครับราคาผมซื้อมาจากเชียงกงเนาะ เราหาสภาพดีแต่ก็อยู่ประมาณ 5-6 พันมีการรับประกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ส่วนนี้ล่ะเกียร์เป็นเกียร์ CVT หลักการทำงานก็คือเหมือนรถมอเตอร์ไซค์สายพาน นะครับคืออะไรพี่วุฒิงงนะครับอ่ะมอเตอร์ไซค์สายพานเกียร์ออโต้ ขับแล้วเป็นไงเสียงเดียวครับเหมือนกันครับอันนี้ก็เสียงเดียว ยกตัวอย่างนะครับ เสียงเดียว นะเสียงเดียวนะครับเสียงเดียวเลย นะครับและข้อถามว่าข้อดีข้อเสียล่ะของทั้งสองคันนี้มีอะไรบ้าง นะครับถามว่า ทนไหม วีออสทน เกียร์ CVT ของ วีออสทนนะครับทนทานนะกล้าการันตีได้นะครับถ้าเป็นตัว 1,500 อย่างนี้นะสบาย เครื่องเกียร์ทนนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปต่อยอดนะครับไปทำซิ่งเพิ่มไม่ได้ไป remap หรือว่า ไล่ข้างที่มันเกิน limit ของตัวมันเยอะนะครับเกียร์ CVT รับได้ครับสบาย นะครับทนนะทนนะครับแต่ถ้าพูดถึงปัญหาล่ะพี่วุฒิถ้าวันหนึ่งผมเอาไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยนะปัญหาเกียร์มีปัญหาอะไรครับหนึ่งครับที่เราเจอกันนะอันนี้ผม พูดแบบ โดยจริงเลยก็คือจะมีเกียร์กระเด้าบ้าง เกียร์ก็เริ่มกระเด้านะสายพานตัวเกียร์มันเริ่มยืดนะครับก็จะมีการกระเด้าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับก็จะเป็นประมาณนั้นมีปัญหานะก็ถามว่ามันมีที่ซ่อมไหมเยอะแยะครับเดี๋ยวนี้ซ่อมเกียร์ CVT เยอะเลยนะครับมีหลากหลายเลย นะมีหลากหลายเลยไม่ต้องคุณไม่ต้องกังวลนะเอาจริงๆนะครับแต่จริงๆถามว่าใช้ได้ไหมทั้งสองรุ่นผมแนะนำเลยว่าใช้ได้ครับทั้งสองรุ่นคุ้มทั้งคู่น่าใช้ทั้งคู่นะครับราคาดีพอๆกันทั้งคู่นะครับแต่ที่ราคามันแตกต่างกันก็เพราะว่าด้วยปีรถเนาะนะครับอย่างแน่นอนครับปีใหม่ นะ ปีใหม่ราคามันก็สูงกว่าปีเก่า นะมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับสองเลย นะครับและเรื่องของดอกเบี้ยล่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะอันนี้ผมเก็บคำถามที่คนเขาถามผมมาเยอะนะมาพูดให้ฟังนะครับแล้วเรื่องดอกเบี้ยล่ะพี่อ่ะแน่นอนครับปีเก่าดอกเบี้ยสูงกว่า นะครับถ้าพูดถึงคนซื้อเป็นคนคนเดียวนะเป็นคนคนเดียวมาเลือกรถทั้งสองคัน เครดิตคือเป็นคนมีเครดิต นะเป็นคนมีเครดิตเครดิตดีนะครับนะถ้ามาซื้อคันนี้ ผ่อน7ปี84งวด นะผ่อน7ปี84งวดดอกเบี้ยมันเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก ถ้าเครดิตดีๆกู๊ดเกรดเลยจะอยู่ที่ 3.89 7 ปีนะครับ 7 ปีนะนี่เรื่องของดอกเบี้ยนะเข้ามาเรื่องลึกแล้วเรื่องวิชาการแล้วนะครับ อันนี้ แพงกว่า อันนี้ถูกกว่านะครับตัดมาล่ะถ้าเป็นตัวปี 15 ล่ะแน่นอนครับตามเงื่อนไขของ Finance ครับราคา ปีรถนะครับต่ำกว่าปี 2019 ก็จะได้เรทดอกเบี้ยอีกตารางหนึ่งซึ่งราคาสูงกว่าข้อเสียคืออะไรหนึ่งครับ คือจริงไม่ใช่ข้อเสียหรอกจริงๆมันคือเรียกว่าบุคลิกมันต่างกันอันเนี้ยปี 15 ผ่อนได้นานสูงสุด 6 ปี ทำไมผ่อนไม่ได้นาน 7 ปีล่ะหนึ่งครับความเสี่ยงเยอะครับ นะความเสี่ยงเยอะรถปีเก่าบางคนลูกค้ากลัวไม่ผ่อนบ้างอะไรบ้างอันนี้ไฟแนนซ์เขากลัวนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับเขาเลยให้ตารางเรทดอกเบี้ยมาแบบนี้นะครับเท่ากับอันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด 6 ปี อันนู้นได้นานสูงสุด 7 ปี นี่หนึ่งนะเรื่องระยะเทอมการผ่อนแต่ลูกค้าอยากจะผ่อนสั้นกว่านี้ได้หมดเลยนะ1 ปี 2 ปี 3 ปีเลือกได้ทั้งคู่ไม่ต่างกัน 2 ที่ต่างกันเลยคือเรื่องของดอกนะครับอันนี้ดอกเบี้ยจะสูงกว่านะครับก็อยู่ประมาณ5 บาท 6 บาทขึ้นไปนี่ประมาณ 5 บาท นะครับดอกเบี้ยนะ5 จุดเท่าไหร่ก็มาดูที่เครดิต นะครับแต่ผมมีไฟแนนซ์รองรับนะครับบางไฟแนนซ์นี่บอกก่อนนะถ้ารถปี 14 15 เนี่ยบางแบงก์ผ่อนได้นานแค่ 4 ปีนะ 5 ปีก็ไม่ได้นะครับอยู่ที่ ธนาคารด้วยนะครับแต่ผมมีธนาคารรองรับให้เลือกเยอะครับ13 14 ที่ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับฉะนั้นแล้วคลิปนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆได้ดีเป็นอีกหนึ่งคลิปเลยนะวันนี้ทุกคนได้รู้ครับเรื่องของตัว เครื่องยนต์ นะครับอีกหนึ่งจุด ที่ผมลืมบอกลูกค้าไปนะครับก็คือเรื่องของระบบเบรก อันนี้สำคัญนะสำคัญหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยขอพาดูก่อน ตัวสองคันนี้ถ้ามองแบบผิวเผินต่างกันแน่นอนคืออะไร เรื่องของตัว ดิสเบรก ด้านหน้าเหมือนกันครับดิสเบรกเหมือนกันทั้งคู่แต่ที่แตกต่างเลยก็คือดรัมเบรก นะครับ อันนี้จะเป็นดรัม นะครับฝั่งปีใหม่จะเป็นดิสและได้ระบบเบรกที่เป็น ABS ฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะครับ ABS มีแล้วนะครับ ABS ถามว่าช่วยอะไรนะครับเวลาเรากดเบรกหนักๆนะครับหรือว่ากระทืบเบรกเนี่ยนะครับล้อรถมันจะไม่ล็อก นะเบรกมันจะแบบมีการจับปล่อยจับปล่อยจับปล่อยสามารถควบคุมรถหลบสิ่งกีดขวางที่มันเกิดอยู่ข้างหน้ารถของเราได้ นะครับไม่งงนะคุณผู้ชมนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับพอรถมาถึง เบรกกดเบรกหนักๆเลยชุลหุปุ๊บ นะถ้าเป็นหนึ่งตัวนี้ล้อจะล็อก เอียด นะครับหักหลบซ้ายขวาไม่ได้ อันนี้นะหนึ่งนะ คันนี้หลบได้เบรกเอียดมันจะไม่เอียดมันจะตึ๊ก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 เบรกมันจะจับปล่อยคาลิเปอร์ นะครับก็จะควบคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ประมาณนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับแล้วถ้าคนอัปเกรดขึ้นมาหน่อยล่ะซื้อตัวนี้ไปอยากจะเบรกดีขึ้นก็ไปหาเลือกเบรกได้เลยตามอัธยาศัยนี่เห็นไหมผมก็ใส่มานะครับก็ช่วยเรื่องการเบรกได้ดียิ่งขึ้นอันนี้คือข้อแตกต่าง นะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือผมมองว่าเหมือนกันหมดนะล้อแม็กจริงๆไม่ได้ซีเรียสเพราะในอนาคตผมเชื่อเลยเดี๋ยวบางคนก็ต้องมีการเปลี่ยนมัน นะมีการไปเปลี่ยนมันใส่แม็กนู่นแม็กนี่แม็กนั่นถูกไหมนะครับแล้วก็มีไฟท้ายที่ต่างกันอันนี้เล็กน้อยนะครับผมไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะไม่ได้หยิบยกมาพูดในคลิปเพราะมันไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ นะครับ เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับเราพูดแต่ปัจจัยหลักหลักใหญ่ใจความอย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะครับหากทุกคนสนใจนะครับไม่ว่าจะคันไหนก็แล้วแต่รีบเลยนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์โทร 091-027-2415 ซื้อขายวีออสกับผม ออกรถกับผมนะครับคุณไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับรับประกันการันตีด้วยตัวเลขยอดขายและที่สำคัญนะครับผมอยู่ในวงการรถมานานเนาะผมแค่มาทำคลิป ทำช่องใหม่นั่นเองนะครับเพราะช่องเดิมถูกบล็อกถูกปิดกั้นไปนะครับมันไม่มีใครเห็นแล้วนะก็ลงคลิปไปเพื่อนๆก็ไม่เห็นกันนะครับแล้วคนเดี๋ยวนี้ก็จะมาดูใน TikTok กันค่อนข้างเยอะนะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อไปด้วยฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆเลยนะครับ และทีนี้บอกก่อนจากลากันนะครับจองกับผมซื้อกับผมคุณได้อะไรหนึ่งนะครับผมนะครับจองกับผมปุ๊บผมจะเป็นคนเนี่ย นะครับสั่งกับช่างอีกทีหนึ่ง นะว่าให้ทำอะไรให้ นะหมายความว่าไงนะครับรถมีริ้วมีรอยเล็กน้อยทำนู่นทำนี่ผมสั่งช่างได้เลย นะครับผมจะคุมแผนกช่างดูแผนกช่างอีกทีหนึ่งนี่ครับเท่ากับว่าคุณได้ ซื้อกับคนที่มีอำนาจการตัดสินใจนะครับในการตัดสินใจหรือว่าสั่งนู่นนี่นั่นได้อันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็รถจองมาทุกคันกับผมนะผมเอารถเข้าศูนย์ไทยพัฒน์เลย นะครับช่วงลงช่วงล่างผ้าเบรกตั้งสูงต่างๆผมดูแล Maintenance ทุกอย่างให้แบบเป๊ะที่สุดนะครับมาตรฐานทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คือผมครับนะคุณไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับหากสนใจงานบริการที่ดีนะครับติดต่อมานี่ครับดูรถทดลองขับจัดไฟแนนซ์ปล่อยรถเช็ครถทุกอย่างผมดำเนินการเองหมดนะครับดูแลเองทุกอย่างทุกขั้นตอนลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับหากสนใจรีบติดต่อมานะครับย้ำนะเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาลูกค้าไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ